สวัสดีครับทุกคน นี่คือเกม Dealer Life เกมที่จะให้เราได้เป็นพ่อค้าหรือแม่ค้าขายของนั่นเอง ถ้าใครที่ติดตามผมมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ก็จะเห็นว่าเมื่อไม่นานมานี้ผมก็เพิ่งลงคลิป Dealer Life ไป ในคลิปนั้นผมได้เป็นพ่อค้าที่ขายของก๊อปถ้าใครได้ดูก็จะรู้ว่าจุดจบของเรานั้นมันไม่สวยเท่าไหร่ แล้วในวันนี้เราจะมาเปิดร้านขายของก๊อปสาขา 2 ผมจะไม่ยอมให้ร้านผมเจ๊งแบบครั้งที่แล้วแน่นอน เอาเป็นว่าเราเริ่มไปเปิดร้านกันเลยดีกว่า ใน Dealer Life 100 วัน เป็นพ่อค้าขายของก๊อปอย่าไปบอกตำรวจนะ อันดับแรกเราก็ต้องเลือกตัวละครกันก่อน และนี่ก็คือตัวละครของเรา เข้าสู่วันที่ 1 เปิดร้านมาแล้วก็เจอกับเพื่อนของเราเลยไอหมอนี่มีชื่อว่าบ๊อบ ผมพูดตรงๆผมเกลียดขี้หน้ามันมากเลย เพราะว่าเวลาเล่นแล้วเราเจอมันทีไรมันชอบเอาปัญหามาให้อยู่เรื่อยเลยเพราะฉะนั้นบ๊อบจะไปไหนก็ไปเลย ร้านของเราตอนนี้อยู่ในย่านชานเมือง ชื่อร้านว่ากระท่อมพลังกัมมันตรังสี คือร้านแม่งแบบว่าซอมซ่อสุดๆ มีทั้งถังนิวเคลียร์ หนูกลายพันธุ์ เราเริ่มต้นมาพร้อมกับของ 6 ชิ้น เราไปเริ่มเปิดร้านกันเลยดีกว่า ลูกค้าคนแรกมาซื้อไม้ขัดส้วมของเรา เราประมาณราคาไอเทมชิ้นนี้ไว้ประมาณ 158 บาท ลูกค้าเสนอราคามาที่ 310 บาท เสนอมาเกือบ 2 เท่าเลยทีเดียว แต่เราก็ขอเพิ่มราคาสักหน่อยละกันเอาเป็นสัก 400แล้วกันนะครับคุณลูกค้า อ่ะอ้าวสงสัยตั้งราคาสูงเกิน คนต่อมาเอารูปปั้นทองมาขาย ผมก็ซื้อไอเทมนี้มาได้ในราคา 900 กว่าบาท พอเราได้รูปปั้นทองมาแล้ว ลูกค้าคนถัดมาก็มาขอซื้อต่อทันที แล้วผมก็ขายออกไปได้ในราคา 1,880 ราคา 2 เท่าเป๊ะๆ ลูกค้าคนสุดท้ายของวันนี้ก็เอารูปปั้นมาขายอีกแล้ว เข้าสู่วันที่ 2 การที่เราจะเป็นพ่อค้าขายของก๊อปได้เราก็ต้องใช้นักปลอมแปลงมาปลอมแปลงของให้เรา ซึ่งเราสามารถจ้างได้หลังจบวันในแต่ละวัน แต่ดูเหมือนว่าวันนี้ยังไม่มีให้จ้างแฮะ งั้นก็จ้างช่างซ่อมมาแทนก่อนแล้วกัน ช่างซ่อมก็สามารถทำให้ของที่มีคุณภาพแย่กลับมามีคุณภาพดีได้อีกครั้ง ไปเปิดร้านวันนี้ก็มีลูกค้ามา 3 คน ลูกค้าคนแรกมาขอซื้อโปสเตอร์ของเรา นี่เป็นไอเทมที่แพงสุดที่เรามีในตอนนี้แล้ว แล้วเราก็ขายมาได้ง่ายๆในราคา 3,000 กว่าบาท ลูกค้าคนที่ 2 มาขายดาบรุ่นเก่า แต่เราประมาณราคาไม่ได้ว่ามันราคาเท่าไหร่ ก็ต้องไปนิ่มๆสัก100ก่อนแล้วกัน โอ้10,000เราตั้งราคาต่ำไปเยอะเลย สุดท้ายผมก็ซื้อมาได้ในราคา 12,000 ลูกค้าคนสุดท้ายก็มาขายหนังสือเก่าๆ แล้วก็ซื้อมา 300 กว่าบาท เข้าสู่วันที่ 3 ก็ยังไม่มีนักปลอมแปลงมาให้เราจ้างอีกแฮะ วันนี้ก็มีลูกค้ามาอีก 3 คนเหมือนเดิม คนแรกก็มาขอซื้อดาบของเรา แล้วเราก็ขายมาได้ในราคา 25,000 กำไรแบบแน่นๆ ลูกค้าคนที่ 2 มาขอซื้อนาฬิกาของเรา แต่สุดท้ายแล้วเราก็ตกลงกันไม่ได้ คนสุดท้ายก็มาขายเครื่องดนตรีอะไรบางอย่าง แล้วก็ซื้อมาในราคา 1,600 วันที่ 4 วันนี้ก็มีนักปลอมแปลงมาแล้ว แต่ว่าเขาเป็นนักปลอมแปลง 2 ดาว ค่าจ้างก็ตั้ง 15,000เนี่ย แล้วอีกอย่างตอนนี้ช่องพนักงานของเราก็เต็มแล้วด้วย แต่เพื่อการเป็นพ่อค้าของก๊อปอันดับหนึ่งแล้ว เราก็ต้องทำอะนะ ผมใช้เงิน 6,000 ในการอัปเกรดร้าน ย้ายร้านเข้าสู่ย่านชานเมือง ชื่อร้านพื้นไม้เอสอาร์ตพอเราอัปเกรดร้านแล้วเราก็สามารถจ้างพนักงานได้เพิ่มอีกคนนึง มาเลยนักปลอมแปลง 2 ดาว ผมขอจ้างคุณ แล้วผมก็ส่งกระโหลกทองคำที่มีราคาประมาณ 2,400 ชิ้นนี้ไปปลอมแปลงรออีก 6 วันถึงจะปลอมแปลงเสร็จ เรามาเริ่มเปิดร้านประเดิมร้านใหม่กันดีกว่า วันนี้มีลูกค้ามาแค่ 2 คนเอง ลูกค้าคนแรกมาซื้อรูปปั้นเก่าๆแล้วก็ขายมาได้ คนที่ 2 มาขายกีตาร์แต่เขาตั้งราคาเกินกว่าที่ประเมินเอาไว้เราก็เลยไม่ได้ซื้อมา วันที่ 5 วันนี้เราซื้ออะไรมาไม่ได้เลย ตกลงกันไม่ได้สักคน เข้าสู่วันที่ 6 คนนี้เขามาขอซื้อนาฬิกาเราแล้วก็ขายได้ในราคา 900 วันที่ 7 เราก็ขายไม้ขัดส้วม แล้วก็ซื้อนาฬิกาหน้าตาประหลาดมาได้ เข้าสู่วันที่ 8 เป็นวันที่เริ่มต้นอาทิตย์ใหม่ เมื่อเริ่มต้นอาทิตย์ใหม่เราก็ต้องจ่ายค่าเช่าแล้วก็ค่าจ้างพนักงาน เงินเราก็ถูกหักไปจาก 20,000 เหลืออยู่ 4,000 เราไปเปิดร้าน ดูซิเราเจอใคร ไม่อยากเจอมันเลยบ๊อบบอกว่ามีชายลึกลับได้ซ่อนของที่ปล้นเอาไว้ไว้ที่นี่ เขาจะขอรื้อร้านของเราเพื่อเอาของไปแล้วก็ให้เงินเราบางส่วน เอาจริงๆแล้ว ตอนนี้เราก็อยากได้เงินอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายเราค่อนข้างเยอะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรารับเงินมาแล้วเราจะเสียอะไรบ้างเลือกเป็นเงินแล้วกันพอเลือกแล้วรู้สึกไม่คุ้มเลยฮะ ได้เงินมา1,200แต่ลูกค้ารายวันหายไป 20% 7 วัน แถมลดชื่อเสียงอีก 5 แล้วในวันนี้ระหว่างที่เราทำงานอย่างปกติ ก็มีลูกค้าคนหนึ่งมาขอซื้อนาฬิกาอันนี้ แล้วลูกค้าคนนั้นก็จับได้ว่านาฬิกาอันนี้มันคือของปลอม ลดชื่อเสียงไปอีก 10 นี่เราเป็นพ่อค้าขายของก๊อปแบบไหนวะเนี่ยที่มองของปลอมไม่ออกเนี่ย เข้าสู่วันที่ 9 วันนี้ก็โชคดีหน่อย มีลูกค้ามาขอซื้อนาฬิกาปลอมของเรา เขาตั้งราคามาที่1,600แล้วก็ขายไปเลยแบบไม่ต้องคิด ถึงแม้ตอนขายลูกค้าจะจับไม่ได้ว่าเป็นของปลอม แต่สุดท้ายแล้วเราก็จะเสียชื่อเสียงอยู่ดี เล่นมา 9 วัน ตอนนี้ชื่อเสียงของผมเหลือแค่ 30 แล้วเนี่ย กลายเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ไปแล้ว วันที่ 10 ก็มีลูกค้ามาแค่คนเดียว เขามาขายเหรียญทองแล้วก็ซื้อเอาไว้ วันที่ 11 ของที่เราปลอมแปลงก็ปลอมแปลงเสร็จแล้ว แต่เราไม่รู้ว่าราคามันประมาณเท่าไหร่ วันที่ 12 วันนี้ก็มีคนมาซื้อกระโหลกปลอมของเราแล้ว และเราก็ถูกจับได้ ลบชื่อเสียงไปอีก 10 การเดินทางสายนี้มันลำบากจริงๆ ชื่อเสียงย่อยยับป่นปี้หมด วันที่ 13 ผมไล่นักปลอมแปลงออกเพราะว่าค่าตัวเขาแพงเกินที่ผมจะจ่ายไหว แต่ตอนที่ไล่ออกเราก็ต้องจ่ายเงินเขาไปอยู่ดี นั่นทำให้เงินของผมตอนนี้ติดลบ 10,000 เวรละเพิ่งผ่านไป 10 กว่าวันนี่เราจะเจ๊งแล้วเหรอเนี่ย แล้วในวันนี้ก็ยังเจอหน้าไอ้บ๊อบอีก บ๊อบบอกว่าเมื่อคืนมีงานเลี้ยงใหญ่จัดขึ้นที่นี่ และมีลูกค้าทำไอเทมเราเสียหาย ซึ่งเราไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เลยทำให้คุณภาพกระโหลกทองคำปลอมของเรานั้นลดลง แต่การเสียหายครั้งนี้มันก็มีข้อดีอยู่ ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ทำให้เราสามารถประเมินราคากระโหลกทองคำปลอมของเราได้ ซึ่งมันมีราคาถึง 7,000 วันที่ 14 ก็มีคนมาขายของ แต่ว่าซื้อไม่ได้อะไม่มีตังค์วันที่ 15 เข้าสู่อาทิตย์ใหม่ แล้วก็ถูกหักเงินจากค่าที่แล้วก็ค่าพนักงานอีกทั้งหมดอาทิตย์นี้และเงินเรายังติดลบอยู่ เราเจ๊งแน่ แล้วในวันนี้ผมก็จ้างนักลบความทรงจำมาด้วย นี่เป็นอีกหนึ่งคนที่สำคัญมากถ้าเราจะทำงานเป็นนักก๊อปของอ่ะวันนี้เราก็ขายแท็บเล็ตออกไปได้ในราคา 4,500 ตอนนี้ตังเราเหลือติดลบ 7,000 น่าจะพอทันอยู่ วันที่ 16 มีแต่คนมาขายของแต่เราไม่มีตังค์ซื้อเลยวันที่ 17เราก็ขายเครื่องดนตรีนี่ได้ตังค์มา10,000ตังค์เราหายติดลบแล้วไม่ได้กลัวร้านเจ๊งเลยทีเนี้ยวันที่ 18 ก็มีลูกค้ามาแค่คนเดียวมาขายกางเกงมวยเก่าๆวันที่ 19 เราก็รับจำนำหนังสือมาเล่มนึงการจำนำก็คือถ้าเรารับไอเทมนั้นมาแล้วเราจะทำอะไรกับมันไม่ได้เลยตลอด 7 วันเมื่อครบ 7 วันแล้วถ้าลูกค้าเอาเงินมาจ่ายเขาก็จะได้ไอเทมนั้นคืนแต่ถ้าไม่ไอเทมนั้นก็จะตกเป็นของเราวันที่ 20 วันนี้ก็มีลูกค้ามา 3 คนลูกค้าคนแรกมาขอซื้อขลุ่ยจากเราขลุ่ยเหรอมองยังไงก็ค้อนเราก็ขายมาได้ในราคา 6,000 แล้วเราก็ซื้อตุ๊กตาเก่าๆมาได้อีกตัวหนึ่งวันที่ 21 ใครมาหาอีกแล้ววะเนี่ยเวอร์จิลเคอร์เมนซ่าส่งแม่งโคตรมาเฟียเลยไอหมอนี่มันมาบอกว่าดอนวีโต้ส่งความนับถือมาให้แล้วใครว่าดอนวีโต้นี่คุณไม่รู้จักดอนวีโต้จริงๆเหรอเขาเป็นนักลักลอบของปลอมที่ดีที่สุดที่สามารถหาของให้ได้ของปลอมแต่ละชิ้นเป็นผลงานชิ้นเอกที่แท้จริงเลย ตอนแรกคิดว่าจะมีเรื่องพอฟังดูดีๆแล้ว ดอนวีโต้นี่มันตรงสายเราเลยนี่หว่าและไอ้เวอร์จิลเนี่ยมันก็เอาของปลอมมาขายให้เราเป็นโต๊ะตัวนี้เราประมาณราคาไว้ที่ 2,000 ซึ่งมันขายให้เราแค่1,000เดียวเองในเมื่อถ้าเราจะเดินทางสายนี้แล้วการผูกมิตรกับไอ้พวกนี้ไว้น่าจะเป็นเรื่องดีก็ซื้อมาเลยและชื่อเสียงโดนลบอีกแล้วแม่งโดนลบทุกดอกเลยชื่อเสียงเนี่ยวันที่ 22 เข้าสู่อาทิตย์ใหม่อาทิตย์ที่ 4 วันนี้มีลูกค้ามาแค่คนเดียวเอาหมวกมาจำนำแต่ว่าราคามันถูกมากผมก็เลยไม่ได้รับเอาไว้วันที่ 23 ก็มีคนมาซื้อโต๊ะปลอมของเราแล้วเราขายมาได้แบบง่ายๆในราคา 3,000 และตอนนี้ชื่อเสียงของเราเหลือแค่ 10 เท่านั้นแล้ววันที่ 24 วันนี้ก็มีคนมาซื้อกระโหลกปลอมและอีกเช่นเคยเราถูกจับได้นี่แหละเป็นเหตุผลที่เราต้องมีนักลบความทรงจำผมลบความทรงจำเขาแล้วก็ปฏิเสธที่จะขายของชิ้นนี้ให้กับเขาไปเพราะว่าเดี๋ยวเขาจับได้วันที่ 25 วันนี้ก็มีคนมาซื้อกระโหลกปลอมของเราอีกแต่ผมก็ปฏิเสธไปเพราะว่าก่อนหน้านั้นผมใช้นักลบความทรงจำไปเรียบร้อยแล้วในวันนี้นักลบความทรงจำ1ดาวใช้ได้แค่วันละครั้งเท่านั้นวันที่ 26 มาอีกแล้วไอ้บ๊อบมาแล้วก็พูดเกี่ยวกับคุณยายของมันบ๊อบบอกว่าให้เราหาของขวัญไปให้คุณยายและเราอาจจะได้ลูกค้ามากขึ้นมันถือว่าเป็นเรื่องดีไหมเนี่ยงั้นก็เอารถเข็นบาร์คันนี้ไปแล้วกันเราได้ชื่อเสียงมา 5 แล้วก็ลูกค้ารายวันเพิ่ม 20% 14 วันโอ้โหถือว่าคุ้มมากเลยเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าของดีๆแบบนี้จะมาจากไอ้บ๊อบวันที่ 27 วันนี้มีลูกค้ามาถึง 4 คนแต่เราก็ซื้อของมาได้แค่ 2 ชิ้นเท่านั้นวันที่ 28 อ้าวทำไมเหลืออยู่คนเดียวซะแล้วล่ะลูกค้าไอ้หมอนี่มาขายโต๊ะแต่ว่าตกลงกันไม่ได้ก็ไม่ได้ซื้อมาวันที่ 29 หัวกะโหลกทองคำเรามีคนมาขอซื้ออีกแล้วแต่ก็เหมือนเดิมถูกจับได้เราลบความทรงจำแล้วก็ปฏิเสธเขาไปวันนี้เราก็ขายขวานได้อีกชิ้นหนึ่งในราคา 5,600 วันที่ 30 มีลูกค้ามาคนเดียวก็ขายโทรศัพท์เก่าๆได้เครื่องหนึ่งวันที่ 31 เราเจอกับลุงคนนี้เขาชื่อว่าควิลเบิลเขาบอกว่าช่วงนี้ไอเทมจะมีราคาแพงขึ้นก็คือไอเทมที่ลูกค้าเอามาขายเรามันจะแพงขึ้นแล้วเราก็ขายได้แพงขึ้นเช่นกันวันที่ 32 ในที่สุดเราก็ขายกระโหลกปลอมของเราได้สักทีขายมาได้ในราคา 16,000 แล้วก็ขายโทรศัพท์เครื่องนี้ได้อีกในราคา 5,000 วันนี้มันฉ่ำจริงๆวันที่ 33 ขายจานแล้วก็ซื้อแบนโจได้ตัวหนึ่งวันที่ 34 ผมไล่ช่างซ่อมออกเพื่อเตรียมที่ไว้ให้กับนักปลอมแปลงวันที่ 35 แล้วก็ 36 ก็ขายของตามปกติไม่ได้มีอะไรใหม่วันที่ 37 เวอร์จิลกลับมาอีกแล้วเวอร์จิลบอกว่าดอนวีโต้อยากให้เราบริจาคสักหน่อยเพื่อแลกกับที่เขาจะหาไอเทมปลอมมาให้เราเยอะขึ้นก็เอาไปเลย 1,600 ไอเทมปลอมบวก 200% ชื่อเสียงลบอีก 10 แล้วอาชญากรก็ได้ถือกำเนิดขึ้นชื่อเสียงหมดไม่เหลือแล้ววันที่ 38 ก็เอาเงินไปอัปเกรด skill เราสักหน่อยแล้ววันนี้ก็มีนักปลอมแปลงมาให้จ้างแล้วด้วยพอจ้างมาแล้วเราก็ส่งนาฬิกานี่ไปปลอมแปลงเลยละกันวันที่ 39 ผมอัปเกรดร้านกลายเป็นร้านฝันกลางวันวันประเดิมร้านใหม่ลูกค้าเยอะใช้ได้ขายของได้2ชิ้นแล้วก็ซื้อตู้เย็นอะไรก็ไม่รู้ราคาเป็นหมื่นมาตู้หนึ่งวันที่ 40 มีลูกค้ามาคนเดียวมาขายอะไรวะเนี่ยหุ่นจำลองคอปเปอร์แมนนี่มันล้อไอรอนแมนชัดๆแล้วคือดูราคาที่พี่แกเอามาขาย 300,000 วันที่ 41 ซื้ออะไรไม่ได้เลยตังค์มีไม่พอวันที่ 42 ผมไปที่ธนาคารเพื่อที่จะกู้เงินการที่เราจะรวยได้เราก็ต้องมีทุนมากกว่านี้กู้มาเลย 30,000 แล้วเราก็ต้องชดใช้ธนาคารทั้งหมด 27,500 ในอีก 35 วันไอ้บ๊อบมาอีกแล้ววันนี้บ๊อบบอกว่ามีรายการโทรทัศน์อยากจะมาทำสารคดีเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในร้านของเราเขาจะให้เงินกับเราแต่เรานั้นอาจจะเสียชื่อเสียงฮ่าฮ่าชื่อเสียงเราไม่มีจะเสียอยู่แล้วก็ขอรับมาเลยละกันได้เงินมา 20,000 แต่ว่าไม่ได้เสียชื่อเสียงนี่หว่าเสียลูกค้ารายวันแต่ก็คุ้มอยู่ละมั้งได้ตั้ง 20,000 เนี่ยวันที่ 43 มีลูกค้ามาคนเดียวโอ้แต่ขวานนี่ราคาใช้ได้เลยนี่หว่าเราซื้อมาได้ในราคา 34,000 ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แต่ว่าก็โอเควันที่ 44 เราขายขวานออกแล้วในราคา 70,000 แม่เจ้าโคตรคุ้มแล้ววันนี้ก็มีคนมาขายขวานอีกเล่มหนึ่งคือทำไมขวานราคามันแพงกันจังวะเนี่ยวันที่ 45 นาฬิกาเราก็ปลอมแปลงเสร็จเรียบร้อยวันที่ 46 ผมก็เอาตู้เย็นไปปลอมแปลงต่อวันที่ 47 ตอนนี้เราสามารถเข้ามาประมูลของได้แล้วสิ่งที่เราจะประมูลก็คือของที่ระลึกอันนี้เป็นความหายากระดับตำนานเลยทีเดียวการประมูลก็คือเราต้องเสนอราคาสู้กับคนอื่นๆใครที่ให้ราคาสูงสุดก็จะได้ของชิ้นนั้นไปผมใช้เงินทั้งหมดที่มีในการประมูลแล้วก็เอาชนะมาได้ตังค์เหลืออยู่1,000แล้วตอนเนี้ยถ้าเราเอาของชิ้นนี้ไปปลอมแปลงแล้วเราก็ราคามันต้องพุ่งเป็นแสนแน่นอนประมูลของเสร็จแล้วก็กลับไปเปิดร้านอ้าวบ๊อบ มาทำไมบ๊อบลูกค้าขโมยของ item หายไปชิ้นหนึ่งว่าแต่ไอ item ที่หายไปในชื่อมันคุ้นๆเนาะใช่ครับมันไม่อยู่แล้ว item ที่เราเพิ่งประมูลมาวันนี้ตอนนี้ในวันเดียวกันมันได้หายไปแล้วเงินที่เรากู้ธนาคารมาใช้เวลาหามาอย่างยากลำบากเอาไปประมูลของสุดแรงในราคา 80,000 ถูกโจรขโมยไปแล้วไอ้โจร หมดแล้วไม่เหลือแล้วของชิ้นอื่นก็มีมึงไม่เอามึงเอาของแพงสุดกูไปฮ่าฮ่า ไม่อยากเล่นแล้วอะแต่เราก็ต้องไปต่อกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะในวันนี้ก็มีคนมาซื้อนาฬิกาปลอมของเราด้วยเราก็ขายไปได้ในราคา 6,000 ถึงแม้เราจะขายของปลอมได้แต่ก็ไม่รู้สึกดีใจเลยอะตอนนี้แล้วก็ซื้อตุ๊กตาหน้าตาประหลาดตัวนี้มาในราคาอีก 3,000 เข้าสู่วันที่ 48 ขายตุ๊กตาหน้าตาประหลาดที่เพิ่งซื้อมาได้ในราคา 10,000 โอเคตอนนี้เราค่อยๆฟื้นกลับขึ้นมาแล้ววันที่ 49 เราต้องจ่ายค่าผ่อนเงินกู้ถูกหักไปอีก 7,500 เรียบร้อยตังกลับมาเหลือหลักพันอีกแล้ววันนี้เราก็ขายของได้2ชิ้นแต่ของพวกนั้นก็ราคาไม่เยอะเท่าไหร่วันที่ 50ถึง52 แทบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเราแค่ซื้อของมาได้ 2-3 ชิ้นวันที่ 53 ตู้เย็นเราก็ปลอมแปลงเสร็จแล้วเสียค่าจ้างไป 15,000 ตังติดลบ 12,000 วันที่ 54 ก็มีคนมาซื้อตู้เย็นปลอมเราแล้วแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามูลค่ามันประมาณเท่าไหร่งั้น100,000ไปเลยแน่นอนอยู่แล้วมันคงไม่ง่ายอย่างนั้นหรอกถูกจับได้กันแล้วเนี่ยลบความทรงจำแต่รอบนี้ลูกค้าตั้งราคามาเอง 95,000 เราก็ขายไปเลยกลับมาร่ำรวยอีกครั้งขอบคุณมากตู้เย็นวันที่ 55 พอเรามีเงินแล้วก็เอาเงินไปใช้ธนาคารเลยละกันและไอ้หมอนี่มันใครอีกวะเนี่ยมิกกี้คือจะเห็นหน้าต่างของร้านในพังนะฉันสามารถซ่อมให้ได้นะในราคา10,000คือไม่ต้องมายุ่งกับร้านเราได้ไหมคือร้านเราเราจัดการเองได้และคือมันไม่มีตัวเลือกอื่นให้เลือกด้วยไงต้องจ่ายเท่านั้นวันที่ 56 เราก็ขายทีวีได้เครื่องนึงวันที่ 57 แล้วก็วันที่ 58 2 วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่วันที่ 59 วันนี้ก็มีการประมูลเกิดขึ้นแล้วก็เข้าไปประมูลสักหน่อยแล้วก็ขอร้องหวังว่าเหตุการณ์จะไม่ซ้ำรอยนะชิ้นแรกที่เรามาประมูลคือทำเป็ดรุ่นเก่าประมูลกันราคาสูงขึ้นเรื่อยๆจนผมคิดว่าอันนี้มันไม่คุ้มแล้วผมก็เลยไม่ได้ประมูลต่อก็ย้ายไปประมูลของชิ้นที่ 2 ต่อเป็นโปสเตอร์หนังชิ้นนี้แล้วก็ประมูลมาได้ในราคา 6,000 อีกชิ้นหนึ่งที่เราประมูลได้ก็คือต่างหูเงิน แล้วผมก็ส่งโปสเตอร์หนังไปปลอมแปลงวันนี้มีลูกค้าค่อนข้างเยอะเราขายต่างหูที่เราประมูลมาได้ซื้อโต๊ะที่มีหน้าตาเหมือนกับปลาหมึกแล้วก็ขายโต๊ะปลาหมึกนั้นในวันเดียวกันได้กำไรมาถึง 64% วันที่ 60 มีผู้หญิงคนนึงมาขายเปียโน ของราคาแพงใช้ได้เลย ถ้าของยิ่งราคาแพงแล้วก็ยิ่งขายได้กำไรเยอะ ผมซื้อมาได้ในราคา 14,000วันที่ 61 ไอ้บ๊อบมาอีกแล้ว ไอ้บ๊อบบอกว่าเรตติ้งร้านเราในออนไลน์ลดลงเพราะว่าชื่อเสียงร้านเรามันไม่ดี ก็แง่ดีเราเป็นอาชญากรเนี่ยและแน่นอนเราก็ทำอะไรไม่ได้กับเหตุการณ์ครั้งนี้ ลูกค้ารายวันลบไปอีก 10% 14 วัน วันนี้เราก็ขายเปียโนได้กำไรมา10,000วันที่ 62 แล้ว 63 ก็ไม่มีอะไรมากขายของธรรมดา วันที่ 64 เราเอาของของเราเข้าไปประมูล นั่นก็คือกล้องตัวนี้ราคามันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่แต่ก็เป็นไอเทมชิ้นเดียวที่เราส่งไปประมูลได้ เราส่งไปประมูลได้มา 2,000 ในวันนี้ก็มีคนเอาพัดราคา10,000มาขายด้วย แล้วก็ต่อราคามาได้ 9,000 วันที่ 65 เราก็ขายพัดออกในราคา 20,000 วันที่ 66 โปสเตอร์ของเราก็ปลอมแปลงเสร็จแล้ว และวันนี้ผมก็อัปเกรดร้านด้วย กลายเป็นร้านเกือบดูดีแล้ว ชื่อร้านอะไรวะเนี่ยวันที่ 67 แล้วก็มาประมูลของอีกครั้ง ของชิ้นแรกเป็นเหรียญเงินเก่า ผมประมูลมาได้ในราคา 3,000 ถ้าดูจากมูลค่าประมาณแล้วค่อนข้างคุ้มเลย ของชิ้นที่ 2 เป็นมีดยุคเรเนซองส์เริ่มต้นประมูลที่ 12,000 บาท แล้วเราก็ประมูลมาได้ในราคา 16,000 แล้วผมก็ส่งมีดนี้ไปปลอมแปลงด้วย วันนี้เราก็เจอไอ้มิกกี้อีกแล้ว มันบอกว่าป้าของมันเคยทำงานอยู่ที่นี่ และป้าก็เคยเลี้ยงแมวแล้วก็เลี้ยงหมาเอาไว้ แล้วไอ้มิกกี้เนี่ยมันก็จะเอาหมามาฝากเลี้ยงไว้ที่ร้านเรา ผมเคยเล่นแล้วก็เคยเจอเหตุการณ์นี้ไปแล้วครั้งหนึ่งถ้าเราปฏิเสธไปมันก็เอาหมามาไว้ที่ร้านเราอยู่ดี แล้วหมามันก็คอยทำลายข้าวของเราพังอยู่เรื่อยๆเลยผมไม่มีทางเลือกก็เลยต้องตอบตกลงไป แล้วมันก็ให้ตังค์เรามา 5,000 แลกกับให้เราเลี้ยงหมาอยู่ในร้าน ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ละมั้ง วันนี้เราก็ขายเหรียญเงินที่เราประมูลมาได้ในราคา 7,000 วันที่ 68 วันนี้ก็เป็นวันธรรมดาอีกวันหนึ่งไม่ได้มีอะไรพิเศษ วันที่ 69 ก็เช่นกัน วันที่ 70 ก็มีคนมาซื้อโปสเตอร์ปลอมของเรา ลูกค้าเสนอราคามา 25,000 เราก็ขายไปเลยแบบไม่ต้องคิด วันที่ 71 เราก็ส่งของเข้าไปประมูลได้อีก เราก็ส่งของที่ระลึกนี้ไปเราได้อันนี้มาจากเมื่อวาน การประมูลครั้งนี้เราก็ได้มา 5,000 เราไปเปิดร้านแล้วก็เจอกับนายคิวเบิลเขามาขอให้เราบริจาคเพื่อเอาไปช่วยลูกแมวแล้วเราอาจจะได้ชื่อเสียงเพิ่มขึ้น ตอนนี้ชื่อเสียงเราไม่เหลือแล้ว ถ้ามีชื่อเสียงไว้บ้างมันก็ดี แต่ถ้ามีแล้วชื่อเสียงเดี๋ยวเราก็ลดอีกอะเอาเป็นว่าเพิ่มชื่อเสียงไว้หน่อยแล้วกัน บริจาคไปเลย 20,000 แล้วเราก็ได้ชื่อเสียงมา10 20,000 ได้มาแค่ 10 เองเหรอ วันที่ 72 วันนี้ก็มีคนมาขายคุยราคา 30,000 คุยยังไง อันนี้มันค้อนชัดๆเลยเนี่ย หลายรอบแล้วนะไอ้คุยเนี่ย ช่างเถอะ มันจะเป็นอะไรก็ช่างมัน แค่มันทำเงินให้เราได้ก็พอแล้ว โอ้ เราประเมินราคาไว้ถึง 30,000 แต่ลูกค้าขายให้เราแค่ 17,000 เอง แปลกๆนะ ของปลอมปะวะเนี่ย แต่ใครสนนะเราก็ต่อราคาซื้อมาในราคา 14,000 วันที่ 73 วันนี้ก็มีคนมาซื้อของแต่เราก็ขายออกไม่ได้สักชิ้น วันที่ 74 ดาบของเราปลอมแปลงเสร็จแล้ว และก็มีคนมาซื้อด้วย เขาเสนอราคามา 50,000 แล้วก็ขายไปเลย ถ้าต่อมีหวังโดนจับได้แน่ ยังไม่หมด วันนี้ก็ยังมีคนมาซื้อค้อนเราอีก แต่เหมือนเราจะต่อราคามากไปขายไม่สำเร็จ วันที่ 75 แล้วก็ส่งค้อนอันนี้ที่เมื่อวานขายไม่ออกไปปลอมแปลง วันนี้ก็มีการประมูลอีก แล้วก็ประมูลมอเตอร์ไซค์ไม่ได้คันหนึ่งวันที่ 76 ไอ้บ๊อบมาอีกแล้วไอ้บ๊อบมันทำไม มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นระหว่างพนักงาน และมีคนขู่ว่าจะลาออก และแน่นอนว่าเราทำอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เราเสียพนักงานไป1คนนักลบความทรงจำของเราลาออกไปแต่ก็ไม่มีผลอะไรกับเรามากวันนี้ก็มีคนเอาโมเดลยานเก่าๆมาขายแล้วก็ซื้อเอาไว้ในราคา 20,000 วันที่ 77 ผมก็จ้างนักลบความทรงจำคนใหม่มาแทนโมเดลยานที่เราซื้อมาเมื่อวานวันนี้ก็มีคนมาขอซื้อแล้วตั้งราคาไว้ตั้ง 40,000นะผมต่อราคานิดหน่อยแล้วก็ขายออกไปที่ 53,000 ได้กำไรมาตั้ง 30,000 โคตรคุ้มวันที่ 78 ผมส่งไม้เบสบอลอันนี้ไปประมูลได้มาอีก 7,000 วันนี้ก็มีคนมาซื้อมอเตอร์ไซค์ที่เราประมูลเอาไว้เราประมูลมาในราคา 33,000 และขายไปได้ในราคา 76,000 คุ้มค่าอีกแล้วและนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามีเงินรวมถึง 100,000 แล้ววันที่ 79 ผมอัปเกรดร้านกลายเป็นร้านคุณยายของฉันวันนี้ผมก็ไปประมูลได้ดาบมาเล่มนึงในราคา 20,000 วันที่ 80 แล้วก็เอาเงินมาอัปเกรด skill เรานิดหน่อยเดี๋ยวนะบ๊อบอีกแล้วเหรอช่วงนี้เราเจอกันบ่อยเกินไปแล้วนะบ๊อบบ๊อบบอกว่าร้านเนี้ยบ๊อบมันต้องย้ายคุณยายออกเพื่อที่จะได้ร้านนี้มาฮะอะไรนะบ๊อบคุณยายของฉันเนี่ยไม่มีความสุขเลยนะที่เธอย้ายออกไปจากที่นี่อ่ะเราควรหาของขวัญให้เธอไม่บ๊อบถ้ายายคุณอยู่ที่นี่ก็ให้อยู่ที่นี่ก็ได้จะไปย้ายยายออกทำไมอ่ะเราหาร้านอื่นก็ได้นะบ๊อบแล้วสุดท้ายปัญหามาตกที่ใครบ๊อบก็กูนี่ไงเรามี choice ให้เลือกอยู่3 choice ที่แน่ๆคือผมไม่เลือกไอ้ choice 3นี่แน่นอนเสียเงิน 45,000 เนี่ยมันเยอะเกินไปแล้วผมเลือก choice 2แล้วกันเลือกของที่เรามีอยู่แล้วในร้านเราเอาไปให้คุณยายแล้วของที่คุณยายอยากได้มันอยู่ในหมวดหมู่เครื่องแต่งกายเรามีสิ่งนี้พอดีเลยกางเกงมวยเก่าๆเราซื้อมาในราคา40กว่าบาทเองเวลาใครมาหาเรื่องคุณยายคุณยายก็ใส่แล้วก็ซัดมาเลยนะอย่างเช่นไอ้บ๊อบเนี่ยคนแรกเลยนะยายวันที่ 81 ผมจ้างผู้เชี่ยวชาญมาคนนึงผู้เชี่ยวชาญสามารถตรวจดู item ที่เราไม่รู้ราคาได้กับประเมินราคาให้เราได้อย่างแม่นยำมากขึ้นวันนี้ก็มีคนมาขายกางเกงมวยด้วยกางเกงมวยตัวนี้ราคาเอาเรื่องเลยวันที่ 82 ค้อนเราก็ปลอมเสร็จแล้วราคาเด้งไปถึง 90,000 พอปลอมเสร็จแล้วเราก็ปลอมกางเกงมวยต่อแล้ววันที่ 83 ก็มีคนมาซื้อค้อนปลอมของเรารอบนี้ถูกจับได้เราก็ลบความทรงจำแล้วก็ปฏิเสธเขาไปวันที่ 84 วันนี้มีลูกค้ามาแค่คนเดียวมาขายเหรียญทองที่ระลึกแล้วก็ซื้อมา 2,900 วันที่ 85 เข้าสู่อาทิตย์ใหม่เงิน 100,000 เราหายไปไหนแล้ววะเนี่ยทำไมเหลือแค่นี้เองวันนี้เราส่งของไปประมูลได้ก็เอาดาบเล่มนี้ไปประมูลแล้วกันได้มา 50,000 กำไร 2 เท่าวันที่ 86 ไปประมูล item ได้วิดีโอเกมอันนึงมาในราคาเกือบ 50,000 วันนี้ก็มีเหยื่อมาซื้อค้อนปลอมของเราอีกลูกค้าเสนอราคามาที่ 95,000 ถึงแม้จะน้อยกว่าราคาประมาณไว้นิดหน่อยแต่เราก็ขายอยู่ดีเพราะยังไงมันก็คุ้มเงิน 100,000 กลับมาอีกครั้งวันที่ 87 วันนี้ก็ขายของธรรมดาไม่มีอะไรเป็นพิเศษวันที่ 88 ไอ้บ๊อบมาอีกแล้วลูกค้าเข้ามาในร้านโกรธมากเขวี้ยงของ2ชิ้นเข้ากับผนัง item เสียไปเลย2ชิ้นแต่ item 2ชิ้นนี้ราคาไม่ค่อยเท่าไหร่ก็โล่งใจได้อยู่วันที่ 89กางเกงมวยเราปลอมเสร็จแล้วแต่เราไม่รู้ราคาประมาณก็ส่งให้ผู้เชี่ยวชาญไปตรวจสอบใช้เวลา3วันวันที่ 90 ก็มีลูกค้ามาคนเดียวขายของไปชิ้นหนึ่งวันที่ 91 ก็มีคนมาซื้อวิดีโอเกมของเราที่เราประมูลมาแล้วเราก็ต่อราคาขายได้มา100,000วันที่ 92 กางเกงมวยเราตรวจสอบเสร็จแล้วราคามาอยู่ที่ 60,000 พอมีเงินแล้วก็เอาเงินไปอัปเกรด skill เพิ่มวันที่ 93 เราไปประมูลเราได้ figure ตัวหนึ่งมาในราคา 140,000 นี่เป็น item ที่แพงที่สุดที่เราเคยได้แล้วในวันนี้ก็มีคนมาซื้อเลยด้วยเราขายไปได้ถึง 150,000รวยเละวันที่ 94 ผมส่งหุ่นจำลองที่เราซื้อมาในราคา 50,000 ไปปลอมแปลงไปเปิดร้านแล้วก็เจอกับนายคิวเบิลเขาบอกว่าร้านของเราคือร้านที่ดีที่สุดในย่านนี้เป็นอันดับ 2 อันดับ 2 เลยเหรอนี่ผมเป็นอาชญากรนะเนี่ยได้ลูกค้าเพิ่ม 10% 14 วัน วันที่ 95 มีลูกค้ามาคนเดียวมาขอซื้อกีตาร์แต่เราก็ตกลงขายกันไม่ได้วันที่ 96 ก็เช่นกันมาคนเดียวมาขายโทรศัพท์ขายแพงไปแล้วก็ไม่ได้ซื้อวันที่ 97 มีคนเอาโปสเตอร์นี้มาขายด้วยโปสเตอร์แพรรี่ฮอตเตอร์นี่มันล้อตุนปากเป็ดแพรรี่กับแฮร์รี่พอตเตอร์นี่หว่าลูกค้าคนนี้เขาตั้งราคามาค่อนข้างสูงเลยแล้วก็ต่อราคามาได้ในราคา 76,000 ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่แล้ววันนี้ก็ยังมีคนมาขายสร้อยข้อมือจากยุคเรเนซองส์เราประมาณราคาไว้ถึง120,000เลยกับไอเทมชิ้นนี้แต่ผมก็ซื้อมาได้ในราคา 79,000 วันที่ 98 ก็มีคนมาซื้อกางเกงมวยปลอมของเราแต่ว่าเจคนนี้มันโคตรกดราคาเลยอะแต่เราก็ไม่มีทางเลือกนะเราก็ต้องขายไปให้ได้กำไรมานิดเดียววันที่ 99 ผมก็เอากีตาร์คุณภาพดีไปประมูลได้มา 20,000 วันที่ 100 วันสุดท้ายแล้ววันนี้ก็มีคนมาซื้อโปสเตอร์ตุนปากเป็ดแพรรี่แล้วก็ขายไปได้ในราคา100,000แล้วก็ยังมีคนมาขายเครื่องแบบทหารด้วยราคา 200,000แล้วก็ต่อราคาซื้อมาได้ในราคา150,000แล้วก็จบวันที่ 100 และนี่ก็คือทั้งหมดของผมใน 100 วันขายของก๊อปในเกม Dealer Life คลิปนี้มันอาจจะไวสักหน่อยเพราะว่าเกม Dealer Life เนี่ยเล่น 100 วันผมเล่นประมาณ 2 ชั่วโมงก็ครบแล้วการเปิดร้านขายของปลอมของเราในครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรเลยเอาจริงแค่ไม่เจ๊งเหมือนครั้งที่แล้วก็ดีใจแล้วถ้าใครดูจบจนถึงตอนนี้ผมก็ต้องขอบคุณมากนะครับถ้าชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะแต่ถ้าใครชอบมากๆเนี่ยตอนนี้เราก็มี Super Thanks สามารถ donate บริจาคค่าข้าวมาให้ผมได้สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละจริงๆเกมนี้มันยังไปต่อได้อีกพอสมควรเลยนะถ้าใครอยากดูต่อก็พิมพ์เอาไว้แล้วกันนะครับว่าอยากดูต่อหรือไม่ก็พิมพ์ว่า200วันก็ได้โอเคไปแล้วครับเอาไปเจอกันบ๊ายบาย